วันนี้เป็นเมนูผัดพริกหยวก ผัดพริกหยวกใส่ไก่ค่ะ เป็นสันในไก่เนาะค่ะ อันนี้คือสันในไก่ที่สิเอามาผัด ผัดใส่พริก ฝนมาอีกแล้วค่ะ โอ้ย กรุงเทพฝนตกซุมื้อซุมื้อเลยค่ะ ได้เวลา4 โมง5 โมงนี่มาแล้วฝน มืดฟ้ามัวดินค่ะ ทั้งฟ้าทั้งฝน เป็นจั่งซี้ประจำค่ะ ทุกมื้อ อันนี้ไก่ที่จะผัด ผัดใส่พริกหยวกซอย แล้วก็หอมแดง เอ้ย หอมใหญ่ค่ะ ไม่ใช่หอมแดง หอมใหญ่ หอมหอมค่ะ หอมใหญ่เวลาเอามาผัดนี่มันหอม ซอสเห็ดหอมค่ะ รสดี ราดข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยอร่อย สิออกเผ็ดนิดนึง พริกหยวกมันสิบ่เผ็ดแฮงค่ะ สิมีรสพริกนิดเดียว ใส่ซอสเห็ดหอม บ่แม่นซอสหอยนางรม สีมันก็เลยสิออกไปซีดนิดนึง เตาตัวนี้มันก็เป็นจั่งซี้แหละ ดังกึกกักกึกกัก เวลาผัดกับข้าวเฮ็ดกับข้าว เสร็จแล้วค่ะ มันเป็นซอสเห็ดหอม มันก็เลยเป็นสีซีดๆค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม มื้อนี้ผัดสันในไก่ใส่พริกหยวกใส่หอมใหญ่ค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ